สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจเอ่อ Pet Care ในบ้านเรา โดยเฉพาะธุรกิจ Pet Hotel ที่แบบมีคนพูดกันเยอะว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยโอกาสทองเลยทีเดียว จุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ ก็คืออัตราการเติบโตนะคะ ตลาด Pet Care ไทยเราเนี่ยโตถึง สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี
แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขคือ มันมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมที่อยู่เบื้องหลังนะครับ คนไทยเราตอนนี้เกินครึ่งเลยนะฮะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มองสัตว์เลี้ยงเหมือนลูก การดูแลความคาดหวัง การลงทุนเอ่อมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อตัวเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน สาม ปีที่ผ่านมาเองนะครับ
แล้วธุรกิจอย่าง Pet Hotel ล่ะคะที่ว่าโต ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี อันนี้สะท้อนอะไรเป็นพิเศษคะ
ความต้องการบริการระดับพรีเมียมมันสูงขึ้นมากจริงๆ คือมันไม่ใช่แค่หาที่ฝากสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยครับ แต่เจ้าของต้องการที่ที่แบบไว้ใจได้ ดูแลดีเหมือนอยู่บ้านตัวเอง ซึ่งมันก็นำไปสู่แนวโน้มสำคัญสำคัญที่เราเห็นในข้อมูลชุดนี้แหละครับ หลักๆที่เห็นชัดๆ มี ห้า ด้านครับหนึ่งก็คือ Premium Experience คาดว่า segment นี้โตได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะฮะ อันนี้เป็นแนวโน้มที่ สอง เลย Technology Integration เดี๋ยวนี้มีการใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สุขภาพเบื้องต้น หรือดูอารมณ์จากพฤติกรรม มีเซ็นเซอร์ติดตามสุขภาพแบบ real time หรือแม้แต่ virtual vet ที่ปรึกษาสัตวแพทย์ออนไลน์ได้เลย แล้วก็เห็นได้ชัดจากพวกสตาร์ทอัพด้าน Pet Tech นะครับ ที่ระดมทุนเพิ่มขึ้นตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา สาม คือ personalization ครับ การบริการที่มันเฉพาะตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผนอาหารเฉพาะตัว กิจกรรมที่เหมาะกับนิสัย หรือแม้แต่การแต่งขนที่เข้ากับบุคลิกของน้องหมาน้องแมวแต่ละตัว
แล้วแนวโน้มที่ สี่ ล่ะคะ
คือ wellness and healthcare ที่เน้นการป้องกันมากขึ้นครับ จะเห็นพวกแพ็กเกจตรวจสุขภาพประจำปี การดูแลสุขภาพจิตใจ หรือบริการที่ออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงสูงวัยโดยเฉพาะ กลุ่มนี้ก็เติบโตดีมากนะครับ ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อสุขภาพที่ดีของเขา สุดท้ายคือ sustainable and eco-friendly ครับผม เจ้าของยุคใหม่เดี๋ยวนี้เขาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนกันมากขึ้นนะฮะ มองหาผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของเล่นรักโลก หรือแม้แต่โรงแรมสัตว์เลี้ยงที่ใช้พลังงานสะอาด ซึ่งแนวโน้มทั้ง ห้า อย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วไปนะครับ มันตอบโจทย์ความต้องการที่ลึกขึ้นจริง ๆ ของเจ้าของที่อยากให้สิ่งที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เฉพาะตัวที่สุดสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
ฟังดูมีแต่โอกาสดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วถ้ามองในมุมธุรกิจจริงๆล่ะคะ โอกาสมันมากน้อยแค่ไหน
ถ้าดูเฉพาะ Pet Hotel นะครับ ความหนาแน่นในไทยเรายังถือว่าต่ำมาก แค่ประมาณ ศูนย์จุดสาม แห่งต่อสัตว์เลี้ยง หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นเอง แสดงว่าบ้านเราเนี่ยยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเกือบ เจ็ด เท่าเลยนะครับ
มีกลุ่มไหนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษไหม
มีกลุ่มที่น่าสนใจหลายกลุ่มเลยครับ อย่างกลุ่ม Urban Pet Parents ที่เป็นคนรุ่นใหม่ในเมือง กลุ่มนี้ใช้จ่ายกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างสูงนะครับ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนในทีเดียว แล้วก็มีกลุ่ม Senior Pet Owners อายุ ห้าสิบถึงหกสิบห้า กลุ่มนี้ก็มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ต้องการบริการคุณภาพดีๆ พรีเมียมไปเลย นอกจากนั้นก็มีตลาดองค์กรที่เริ่มมีสวัสดิการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงให้พนักงาน หรือ subscription care ที่ครอบคลุมบริการต่างๆไปเลย หรือบริการ Mobile Pet Hotel ที่เป็นรถไปรับส่งถึงบ้านเลย อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คนเมืองได้ดี หรือแม้แต่ co-working space ที่อนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงมาทำงานด้วยได้ ก็เริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ